ทำข้าวขาหมูครั้งแรกภูมิใจกับตัวเองมาก ชมอร่อยกันทั้งบ้านเลย ซื้อขาหมูเผาจากโลตัสโลละ 90 กว่าบาท เอาลงทอดในน้ำมัน เสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ เครื่องพะโล้กระเทียมพริกไทยรากผักชีผัดให้หอม เติมอบเชยน้ำตาลปี๊บ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เติมน้ำ ใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว ซอสภูเขา ซีอิ๊วดำ พอน้ำเดือดก็ใส่ขาหมูลงไป ทยอยใส่ลงไป ระหว่างรอตุ๋นเราก็มาทำน้ำจิ้มกัน ปั่นพริกแดงให้ละเอียด เติมน้ำส้ม น้ำปลา น้ำตาลทราย ใช้เวลาตุ๋นประมาณ 2-3 ชั่วโมง
คะน้าลวกกรอบๆ กินคู่กับขาหมู
เรียบร้อยพร้อมจัดเสิร์ฟ นุ่มมาก ละลายในปาก เอาเป็นว่าเมนูเนี้ยยกนิ้วให้ตัวเองเลย สุดๆ